ตอนที่ 18 โอกาสที่หยิบยื่นให้ ทันทีที่ทราบข่าวว่าคนรักถูกพี่ชายแท้ๆช่วยเอาไว้ได้พรีมรตาจึงรีบบึงรถตรงมาจากบ้านของอาลีนาพร้อมกับแวะรับสุดที่รักที่น้ำตานองหน้าที่หน้าคอนโดปล่อยให้พี่พราวที่เพิ่งทะเลาะกับนางแบบสาวใหญ่โตและหญิงก้อยจัดการกับเรื่องคดีความต่างๆต่อไป พี่ที่รักใจเย็นๆ พี่พราวดุไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็ดีขึ้น แม้จะปลอบมาตลอดทางแต่คนข้างๆพรีมรตาก็ได้แต่แค่นยิ้มไม่พูดจาพรีมรตารู้ว่าพี่สาวของตัวเองสนใจน้อยหน่าเพียงแต่ไม่รู้ว่ามันจะมากน้อยเพียงใด พี่สาวผู้เสียสละทุกอย่างอยู่เสมอจึงได้แค่มองความสัมพันธ์ของพรีมกับน้อยหน่าอยู่เงียบๆพรีมรตาคิด แล้วสิ่งที่กลัวก็ปรากฏขึ้นมาในสมองวูบหนึ่ง หากพราวระวีจีบน้อยหน่าก่อนคนตัวอวบ จะยังรักเธอไหม หากไม่ใช่พรีมรตาแต่เป็นพราวระวีที่เป็นผู้ใหญ่กว่านิ่งกว่า น้อยหน่าจะเจ็บปวดถึงเพียงนี้หรือเปล่า คิดแล้วก็ร้าวไปทั่วอกจนมือที่กำพวงมาลัยแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวพรีมหวังว่าคนตัวอวบจะให้อภัยกับความผิดครั้งใหญ่ของตัวเอง BMW แล่นเข้าจอดหน้าบ้านสไตล์โรมันหลังใหญ่สุดที่รักเช็ดน้ำตาเรียบร้อยเช็คหน้าตาตัวเองในกระจกก่อนจะเดินนำเข้าบ้านพรีมรตายกมือไหว้ทุกคนในห้องรับแขก น้อยหน่าเพิ่งมาถึงได้เพียงครึ่งชั่วโมง ห้องรับแขกจึงมีตำรวจสองนายกำลังซักถามข้อมูลจากน้อยหน่าและมีชายหนุ่มผู้หน้าตาละไม้คล้ายกันแต่มีรอยสักเต็มตัวนั่งอยู่ ถัดไปยังมีคุณหมอวัย50ซึ่งกำลังเช็คร่างกายให้คนตัวอวบไปด้วยพรีมรตาสบตากับคนรักทันทีที่มองเห็น คนถูกรายล้อมไปด้วยครอบครัวและเพื่อนมองพรีมเพียงชั่ววินาที ก่อนน้อยหน่าจะหันหน้าหนีไปพรีมรตาชะงักงัน ยิ้มง่ายๆให้กับตัวเอง เลือกนั่งลงฝั่งตรงข้ามของโซฟาซึ่งห่างออกจากทุกคนมาก คอยเงี่ยหูฟังน้อยหน่าและพี่ชายให้การกับตำรวจพรีมไม่โกรธน้อยหน่าเลยที่ผ่านมาพรีมผิดเองทั้งหมด หากเป็นไปได้ก็อยากจะมีโอกาสเอ่ยคำขอโทษกับน้อยหน่าสักครั้ง สิ่งที่หวัง มันอาจจะมากเกินไป ที่ผ่านมาพรีมไม่เคยให้โอกาสน้อยหน่าได้พูดเพียงสักคำ เป็นตัวเองที่เอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่มาโดยตลอด แล้วทีนี้เขายังจะอยากฟังคำแก้ตัวอยู่อีกหรอ ชีวิตของพรีมรตาไม่เคยรวนขนาดนี้ โกรธแค่ไหนก็จะมีสติเสมอ มันคงเป็นอย่างที่แม่เคยด่าพ่อให้ฟัง ว่าคนบ้านนี้มีปัญหาอะไรก็จัดการได้ ฉลาดเป็นกรด แต่พอโกรธเมียก็ชิบหายกันหมด <sighs> อลิซาเบธมองคนที่นั่งก้มหน้าก้มตาเหมือนไม่มีตัวตนก็อดสงสารไม่ได้ ไม่แปลกใจว่าทำไมน้อยหน่าถึงตกหลุมรักหญิงสาวที่ชื่อพรีมรตาซึ่งอายุน้อยกว่า2 ปีคนนี้ เพราะพรีมรตามีส่วนคล้ายคลึงคีราที่เสียไป แต่ไหนแต่ไรน้อยหน่าจะชอบคนแบบนี้เสมอคนที่ทำให้ยิ้มได้คนที่ตลกและคนที่ทำตัวน่าสงสารได้ดี คนอาบน้ำร้อนมาก่อนมองลูกสาวข้างกายอลิซาเบธเคยห่วงน้อยนาแต่ดูท่าแล้วคงจะเป็นฝั่งเป็นฝาเร็วๆนี้เนื่องจากลูกสาวตัวอวบถึงจะแซงทำเมินแต่ก็ยังแอบมองอีกฝ่ายพอเขาหันมาน้อยนาก็รีบเสหน้าหนีไปก้มมองกับพื้น น้อยนาทำแบบนี้บ่อยจนณัฐดนัยรำคาญต้องจับศีรษะให้หันมามองตำรวจแทนกลัวจะเป็นการเสียมารยาทต่อเจ้าหน้าที่ คนไข้ไม่มีร่องรอยของการทำร้ายค่ะไม่มีรอยช้ำตามตัวมีก็แต่รอยบวมที่เกิดจากการกระแทกที่หัวซึ่งน่าจะกระแทกกับของแข็งเท่านั้น ถ้าเกิดจะให้แน่ใจก็ไปตรวจสมองที่โรงพยาบาลอีกรอบได้นะคะ ขอบคุณคุณหมอมากครับผมขอรายงานการตรวจโดยละเอียดอีกรอบเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปรายงานเรื่องนี้กับท่านรองก่อนท่านกำลังตรวจสอบโจรให้ครับทางคุณอลิซาเบธก็ไม่ต้องห่วงนะครับ หลังจากคุณหมอพูดเสร็จนายตำรวจที่บิดาของหญิงก้อยส่งมาจัดการเรื่องน้อยหน่าก็ลงมืออย่างรวดเร็วและเป็นมืออาชีพ ในตอนแรกอลิซาเบธหวาดกลัวเป็นอย่างมากพริมรตาจึงรีบส่งตำรวจสองนายนี้มาหาที่บ้านคนเป็นแม่ย่อมห่วงใยว่าลูกสาวจะบาดเจ็บหรือถูกทำร้ายนายตำรวจทั้งสองก็ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆที่อลิซาเบธต้องการอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวดิฉันจะไปขอบคุณท่านด้วยตัวเองอีกรอบยังไงขอบคุณคุณตำรวจทั้งสองมากนะคะ ขอบคุณคุณหมอด้วยอลิซาเบธกล่าวเดินไปส่งเจ้าหน้าที่และหมอที่หน้าบ้านปล่อยให้หนุ่มๆสาวๆอยู่กันตามลำพัง คล้อยหลังคนสูงวัยสุดที่รักรอโอกาสอยู่แล้วรีบเข้าไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเพื่อนทันทีโดยมีวิกตอเรียและคิรินนั่งอยู่ไม่ห่าง ทั้งสี่คนเริ่มสนทนากันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนณัฐดนัยก็นั่งสังเกตพรีมรตาและท่าทีของน้องสาวอยู่เงียบๆณัฐดนัยรู้สึกว่าระหว่างสองคนนี้เหมือนมีอะไรแปลกๆคล้ายเยื่อใย คนที่ทำตัวเหมือนไม่มีตัวตนหลังจากไหว้ขอบคุณตำรวจและแพทย์หญิงกลับมานั่งก้มหน้าลงที่เดิม ในใจพรีมรตากลัวเหลือเกินว่าหากสบตากับน้อยนาแล้วจะมองเห็นสายตาเกลียดชังจากคนรัก พรีมเตรียมใจมาตลอดทางแต่ก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดี ตอนทำไม่คิดมาเสียใจทีหลังก็ไม่ทันแล้วล่ะพรีมเอ้ย พรีมรตาด่าตัวเองในใจรอบที่เท่าไหร่ก็นับไม่ถ้วน คนมองเมินทำเป็นไม่สนใจร่างสูงที่นั่งเศร้าอยู่จริงๆแล้วสมองน้อยหน่ากลับก่นด่าความใจอ่อนบัดซบของตัวเองอยู่เป็นพันรอบ เพราะแค่เห็นพรีมรตานั่งก้มหน้าเงียบๆน้อยหน่าหรือจะใจแข็งได้แทบจะวิ่งปรูดเข้าไปกอดเอาอกเอาใจ นายกโทษให้แล้วคุณพรีมอย่าเศร้าอีกเลย เฮ้ย อีนา ใจง่าย ตอนแรกตัดสินใจว่าจะออกไปจากชีวิตพรีมรตาพอโดนจับตัวในสมองน้อยนา กลับคิดถึงคนตัวสูงอยู่ทุกนาทีทั้งรักทั้งโกรธทั้งน้อยใจ กลัวว่าพรีมรตาจะรู้เห็นเป็นใจในการลักพาตัวซะด้วยซ้ำแต่พอมาถึงอลิซาเบธได้เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่สองพี่น้องช่วยคลี่คลายหัวใจที่เจ็บหน่วงๆแม้ว่าจะยังโกรธอยู่แต่ก็สดชื่นขึ้นมา ทว่าก็ไม่ได้หมายความว่าน้อยนาจะรีบไปโผล่ซบอกพรีมรตาหรือยอมพูดกับพรีมรตาง่ายๆพรีมขึ้นไปคุยกับแม่บนห้องทำงานหน่อย เจ้าของบ้านกลับมาหลังจากส่งแขกพอเห็นสถานการณ์ตรงหน้าก็ได้แต่ทอดถอนหายใจ ดูจากสายตาและท่าทีของลูกชายของตนเองแล้วก็เพื่อนๆซึ่งดูจะไม่ค่อยชอบพรีมรตาคนรักใหม่ของน้อยหน่าสักเท่าไหร่ เป็นอลิซาเบธเสียอีกที่มองว่าพรีมรตานี่แหละ คือส่วนที่จะมาเติมเต็มความสุขของน้อยหน่า เพราะท่าทีที่แสดงออกว่าเสียใจเหลือเกินที่ทำร้ายน้อยหน่า ยังมีสายตาที่น้อยหน่าแอบมองไปหาพรีมบ่อยๆนั่นอีก ถ้าทำลูกได้คู่นี้คงหัวปีท้ายปีแน่นอน คนอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างอลิซาเบธคิดในใจ เอ๊ะ หรือว่าปีหน้าอลิซาเบธจะได้อุ้มหลานสักที สวยดีนะน่ะ พี่ว่าน้องเขาเซ็กซี่ดี ณัฐดนัยหันไปพูดกับน้องสาวเมื่อคล้อยหลังอลิซาเบธกับพรีมรตาแล้ว ไม่เห็นจะสวยเลย คิล่าสวยกว่าตั้งเยอะภาษาไทยว่ายังไงนะ ดูบ้านๆใช่ปะ คิรินหันหน้าไปสบตากับเพื่อนๆอย่างมีแผน ใช่ใช่ใช่แถมเด็กกว่าเราตั้ง2 ปีอีกต่างหากดูท่าจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองยังไม่เป็นเลย วิกตอเรียเสริมทันทีสายตายังไม่ละจากใบหน้ากลมของน้อยหน่า คนบ้านนี้ก็เป็นแบบนี้หมดนั่นแหละ ไม่น่าคบ เพราะนิสัยไม่ดีทั้งพี่ทั้งน้อง สุดที่รักเองก็ไม่พลาดการแกล้งเพื่อนในครั้งนี้เช่นกัน เหม็นความรักเหลือเกิน เขาทำขนาดนี้น้อยหน่ายังแอบมองตลอด ความรักช่างน่ารำคาญ เชอะ เอ้าเหรอ พี่ก็ว่าสวยดีออก เอ้า ทำไมมองพี่แบบนั้นล่ะเนี่ย ณัฐดนัยผู้ไม่เคยทันแผนการของใครว่า ทว่ากลับโดนสายตากินเลือดกินเนื้อจากเพื่อนๆของน้องสาวจนพูดไม่ออก ส่วนคนที่ได้ผัวเด็กหน้าตาบ้านๆถึงกับเดือดจัด กินเด็กไม่ดีตรงไหนยะ พวกแกน่ะ กอดคอกันขึ้นคานไปเลย ไอ้พวกเนื้อคู่อยู่ชาติหน้า อะไรที่ไม่ได้ใช้บ่อยๆ มันจะหดเล็กลงนะเว้ยจะบอกให้ น้อยหน่าโพลงขึ้น จนเพื่อนนั้นอดกระแนะกระแหนไม่ได้ แหมแหมแหมเข้าข้างกัน เหม็นความรัก พวกเรามีตังค์ซื้อกินก็ได้ยะ ปะทะฝีปากหยอกล้อตามประสาเพื่อนสนิทไปเกือบชั่วโมง จิบน้ำเติมแล้วเติมอีก จนแม่บ้านเมื่อยมือ สองคนที่ขึ้นไปด้านบนก็ยังไม่ลงมา กระทั่งทานอาหารเย็นอิ่มและนั่งคุยกันเกือบชั่วโมง คนในห้องทำงานก็ยังไม่ออกมา แม่บ้านผู้ยกอาหารและน้ำขึ้นไปชั้นสอง กลับลงมาแจ้งว่า คุณผู้หญิงให้ทุกคนทานข้าวและแยกย้ายกันพักผ่อนได้เลย นั่นหมายความว่าอลิซาเบธและพริมรตาคงจะไม่ลงมาง่ายๆ น้อยหน่าเริ่มกังวลใจ ไม่รู้แม่บุญธรรมพูดคุยอะไรกับพริมรตาถึง3 ชั่วโมง ความกังวลเริ่มแสดงออกทางแววตาอย่างไม่ปิดบัง จนเพื่อนๆที่ตั้งใจนั่งรออยู่เป็นเพื่อนเริ่มปลอบใจ จากการวางแผนแก้เผ็ดสองพี่น้องคนงาม เปลี่ยนมาเป็นพูดให้กำลังใจเพื่อนแทน ไปนอนได้แล้วน่ะ วันนี้เจอเรื่องหนักๆมาทั้งวัน ผู้เป็นพี่ชายเอ่ยเตือน เห็นว่าน้องสาวตัวเองเริ่มเพลีย สุดท้ายวงสนทนา นินทาคนอื่น จึงแยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง เพราะเป็นเวลา4 ทุ่มแล้ว ณัฐดนัยโอบไหล่น้องสาวเดินไปส่งถึงหน้าห้อง ผู้เป็นพี่ชายนั้นขอโทษขอโพยน้อยหน่าไปหลายครั้ง ที่เคยใช้คำพูดร้ายๆทำร้ายจิตใจน้อง น้อยหน่าเองก็ยอมรับมัน ยิ้มหวานให้แทนคำปลอบว่าไม่เป็นไร ถ้าเขาทำไม่ดี หน่าก็ไม่ต้องไปยุ่ง แต่ถ้าเขาสำนึกผิดแล้ว พี่อยากให้หน่าให้โอกาสเขาหน่อย ไม่ใช่แค่ให้ตัวเขา แต่ให้ตัวเราเองด้วย ให้โอกาสเราได้ยอมรับเขาอีกครั้ง ชีวิตมันสั้นนะหน่า ไม่รู้ว่าจะเจอกับความสุขได้อีกเมื่อไหร่ ณัฐดนัยจากไปแล้วเหลือเพียงร่างอวบที่ยืนพิงประตูห้องนอนอยู่ลำพัง น้อยหน่าเรียกเอาสติทั้งหมดมารวมกันครุ่นคิดตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองต่อไป ความมืดเข้ามาเยือนนานแล้วผู้คนในบ้านต่างหลับไหลมีเพียงสองชีวิตในห้องทำงานที่เพิ่งตกลงธุระกันเสร็จอลิซาเบธเล่าเรื่องตั้งแต่เริ่มรับน้อยหน่ามาอุปการะความรักของคิราจนไปถึงอาการป่วยต่างๆของน้อยหน่าหลังจากคิราจากไป รวมไปถึงความคิดที่อลิซาเบธอยากจะพาลูกสาวกลับไปอยู่อังกฤษหลังจากนี้อีกด้วยพริมรตาได้แต่นั่งฟังเงียบๆตอบโต้ทุกคำถามของอลิซาเบธด้วยความจริงใจ ไปเถอะลูก ไปขอโทษพี่เขาซะ คุยกันให้รู้เรื่อง แม่ฝากลูกสาวของแม่ด้วยนะ คนสูงวัยกอดพลางกระซิบบอกทางไปห้องนอนของลูกสาวให้กับพริมรตาอลิซาเบธอาบน้ำร้อนมาก่อนมีหรือจะดูสายตาและความในใจของคนตรงหน้าไม่ออก น้อยหน่าน่ะ แพ้คนน่าสงสาร เสียงเคาะประตูปลุกให้ร่างอวบรู้สึกตัวสายตาเหลือบมองนาฬิกาก็พบว่าเป็นยามเที่ยงคืนแล้วน้อยหน่ายอมรับเลยว่ามันเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะงัดหัวตัวเองออกจากหมอนและที่นอนนุ่มๆเธอจึงค่อยๆถลายตัวลงจากที่นอนโดยที่ศีรษะยังอยู่บนหมอนเหมือนเดิม ใครคะ โอ้ย น้อยหน่าคร่ำครวญอยู่ครู่เห็นว่ายังไงประตูก็ต้องดังต่อจึงจิกหัวตัวเองออกจากหมอนแล้วลุกไปเปิดประตู คนดีพรีม พรีมรตายังไม่ทันพูดจบเสียงดังปังก็ดังขึ้นพร้อมๆกับประตูที่ปิดลงทว่าจู่ๆเจ้าของห้องก็เปิดและปิดประตูอย่างรวดเร็วจนแรงของบานประตูตีลมเข้าหน้าของพรีมจนต้องกระพริบตาทีๆขณะกำลังจะยกมือเคาะอีกรอบเจ้าของห้องคนเดิมที่กลับไปตั้งสติได้ก็เปิดประตูมาอีกครั้งพร้อมกับใบหน้าที่มีตาเป็นรูปเครื่องหมายเท่ากับ คุยกันวันอื่นได้ไหมคะนี่ก็จะตีหนึ่งแล้ว น้อยหน่าพูดตัดบททำเอาคนที่กำลังจะพูดอ้าปากค้างก้มหน้าเศร้าลงดูน่าสงสารพรีมขอเวลาแค่3 นาทีได้ไหมคะ หน่าง่วงค่ะหน่าไม่ค่อยมีสติ ปกติไม่ง่วงน้อยหน่าก็ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่อยู่แล้วจึงได้ปฏิเสธไป ทว่าคนฟังนั้นเจ็บแปลบ งั้นสักเสี้ยวนาทีก็พอค่ะ <sighs> น้อยหน่าพ่นลมหายใจออกก่อนจะพยักหน้าให้พรีมรตาเข้ามาคุยในห้อง น้อยหน่าลากเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งมาวางกลางห้องให้จำเลยในตาโศกจากนั้นเธอก็ทิ้งตัวนั่งลงบนเตียงนุ่มซึ่งอยู่ไม่ไกล การสอบสวนในชุดนอนณห้องปิดตายจึงได้เริ่มขึ้น พรีมรตานั่งลงตรงเก้าอี้ที่คนรักสาวจัดให้พลางกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ น้อยหน่าในชุดเดรสสั้นเหนือเข่า ห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นของคนตัวอวบ แล้วก็บรรยากาศสลัวจนพรีมรตาปั่นป่วนไปหมด ไม่ ไม่ ไม่ต้องคุยก่อนสิ พรีมรตาปลอบอารมณ์พลุ่งพล่านในใจอยากจะพุ่งเข้าไปทั้งดมและเลียคนบนเตียง กลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยจึงจะต้องมีสติและความเป็นผู้ใหญ่ พรีมรตาสูดอากาศเข้าปอดยาวๆสบตากับน้อยหนาด้วยสายตาแห่งความเศร้า เพราะน้อยหนาแพ้คนน่าสงสาร คุณพรีมมีอะไรจะคุยกับนาหรอคะ พรีมแค่อยากขอโทษค่ะ ที่ผ่านมาพรีมไม่เคยให้เวลาหนาอธิบายอะไรเลยเอาแต่โมโหเอาแต่ใจตัวเอง แล้วยังไงคะ พรีมจะไม่ทำมันอีกแล้วค่ะพรีมสัญญา คุณพรีมไม่คิดว่ามันสายไปหน่อยล่ะคะ หน่าเองก็เจ็บมาหลายครั้งจนคิดว่าตัวเองเป็นควายไปแล้ว เพราะน้อยหน่าเจ็บแล้วไม่เคยจำสักที ให้อภัยมาโดยตลอดจนหลายครั้งที่อยากจะหยุด แต่หัวใจของตัวเองกลับไม่ยอม เพราะน้อยหน่าเหมือนคนใจง่ายซะเหลือเกิน ไม่ค่ะ หน่าไม่ใช่นะพรีมผิดเองทั้งหมดพรีมโง่เองที่ไปหลงเชื่อเรื่องบ้าๆที่อาลีน่าสร้างขึ้น แต่เรื่องบ้าๆนั่น ก็มีมูลความจริงนะคะ ที่หน่ารักคนอื่น รักมาก จนคิดว่าคีราคือครึ่งชีวิต ทันทีที่พูดจบ น้อยหน่าเห็นแววตาวูบไหวในดวงตาของคนกลางห้อง พริมรตาสายตาแดงก่ำริมฝีปากกัดเม้มแขนขาสั่นเทา ตอนนั้นที่พรีมโกรธจนไม่ฟังอะไรเลย พรีมไม่รู้ว่าพี่คิราเสียชีวิตไปแล้ว คิดว่าหนายังแต่งงานแล้วก็ใช้พรีมเป็นคนคลายเหงา เพราะพรีมจริงจังกับน้อยหนาจริงๆนะคะพรีมเลิกกับทุกคนแล้วแล้วก็ตั้งใจมาเริ่มต้นกับนา ที่สำคัญที่สุดคือตอนนั้น พรีมอิจฉาที่พี่คิราได้รับความรักแล้วก็ได้เป็นตัวจริง ในขณะที่พรีมเป็นตัวสำรองตอนนี้พรีมรู้ทุกอย่างแล้วนะคะพรีมเสียใจกับการสูญเสียของน้อยหน่าด้วยพรีมรู้ว่าหน่าอดทนแล้วก็ให้โอกาสพรีมมากแค่ไหน คนดี พี่คีราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เป็นพรีมได้ไหม คนที่จะเป็นครึ่งชีวิตที่เหลือของน้อยหน่าแทน คุณพรีมเคยคิดไหมคะว่าทำผิดมากๆบางทีมันก็เหนื่อยที่จะให้อภัย ขอโทษนะคะคุณดี พรีมไม่ดีเอง พรีมยอมรับผิดทุกเรื่อง แต่ขอร้องได้ไหมนา ขอร้องอย่าทิ้งพรีมไปเลยได้ไหม ไม่ไปอังกฤษกับมาม่าได้ไหมคะ ได้โปรด ให้โอกาสพรีมอีกครั้งนะ ประโยคสุดท้ายยังไม่ทันจะจบ น้ำตาเม็ดใหญ่ก็ไหลอาบแก้มนวล พรีมรตาอับอายจนต้องก้มหน้าลง พรีมเป็นคนที่ร้องไห้ยากมากล่าสุดที่จำได้ก็คือตอนทะเลาะกับพี่สาวแย่งของเล่นตอนป.6 แต่วันนี้พรีมรตากลับร้องไห้ถึง2 รอบเมื่อตระหนักได้ว่าทั้งชีวิตจะไม่มีน้อยหน่าอีกแล้ว พรีมเคยเสียศูนย์ไปเลยตอนที่เข้าใจผิดเรื่องสุดที่รัก แต่ก็ไม่สำนึกว่าน้อยหน่าดีเพียงใดยังทำร้ายอีกฝ่ายซ้ำอีกณตอนนี้ขอเพียงแค่น้อยหน่ายอมอยู่ที่ประเทศไทยต่อ ก็จะยังมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์คืนดีกัน ถึงน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย น้อยหน่าเห็นน้ำตาคนรักคนใจอ่อนก็อ่อนยวบจนเกือบลืมไปแล้วทุกอย่าง แต่ถ้าไม่ให้บทเรียนกับพรีมรตาเลยยกโทษให้ง่ายๆเกรงว่าวันหน้าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก ถ้า หน่าให้โอกาสคุณพรีม หน่าขอโอกาสให้คนอื่นด้วยได้ไหมคะ พรีมรตาชะงัก พูดจาติดขัด หน่า มาหมายถึงพี่พราวใช่ไหม ไม่ค่ะ น้อยหน่าส่ายศีรษะ หน่าหมายถึง ทุกคน ไม่มีเสียงใดในห้องนอนใหญ่ มีเพียงเสียงหายใจและรอยน้ำตาที่หยดลง เป็นสัญญาณบอกว่าคนบนเก้าอี้ยังมีชีวิตอยู่ พรีมรตากำมือแน่นจนข้อนิ้วแดงเถือก น่ารักคุณพรีมนะคะ แต่ น่าก็อาจจะรักคนอื่นได้เหมือนกัน น่าไม่ใช่สิ่งของที่คุณพรีมอยากจะทิ้งขว้างเมื่อไหร่ก็ทำได้